สวัสดีครับ ฝนตกอีกแล้วครับท่านพี่น้อง วันนี้ก็ไม่ได้ไปไลฟ์สดนะครับ ก็ชะลอก่อนช่วงนี้นะครับ เพราะว่าจะสิ้นเดือนแล้วครับ ต้องหาเงินก่อนนะครับ พี่น้อง สู้ๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่แวะมานะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็คุณภาพนะครับ คุณภาพจริงๆนะครับ ไม่โกหกใครนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมทานข้าวนะครับ วันนี้วันพุธนะครับเฮงๆกันทุกคนนะครับ โอเคนะครับ โซโซ่โซโซ่ สู้ๆนะครับ วันนี้ วันนี้ก็อากาศดีนะครับฝนตกนะครับสดชื่นนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ